สนับสนุนรายการโดย Moisturizing Cleanser
กลับมาในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมคะกับนิติพล ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของ Botox นะคะ ว่าจริงๆแล้วนั้นเนี่ย Botox เนี่ยคืออะไร แล้วก็การ Botox ที่ถูกวิธีเนี่ยมันต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ และตอนนี้ก็ยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอปาล์มนะคะ แพทย์หญิงชวนัดดาจันยาศักดิ์นั่นเองค่ะ ที่เรายังมาคงพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Botox นะคะอย่างที่คุณหมอบอกว่า
ค่ะ
Botox เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อ
ค่ะ
แล้วก็มีจากหลากหลายประเทศ ถ้าในส่วนตัวของคุณหมอเองเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอปาล์มคิดว่า Botox ของประเทศอะไรดีที่สุดคะ
โดยส่วนตัวนะคะเอ่อคิดว่าของจากอเมริกาดีที่สุด
ของจากอเมริกาดีที่สุด
ใช
แต่ว่าราคาก็คงจะสูงสูงสุดเลยป่ะคะ
่ ใช่ ราคาราคาก็จะแพงสุด
แพงสุด
แต่ว่าฤทธิ์ก็จะอยู่ได้นานกว่าใช
นานสุด อ๋อ
่
จริงๆแล้วก็คือว่าราคาแล้วก็คุณภาพของแต่ละยี่ห้อแต่ละประเทศ
ใช่ ต่างกัน
นะคะต่างกันก็คือว่าถ้าเกิดว่าถูกหน่อย ถูกที่สุดนี่ของประเทศอะไรคะ
น่าจะเป็นจีนแดงนะคะ
อ๋อ มีของจีนแดงด้วย
ใช่แต่ว่าน่าจะไม่ผ่านอย.นะคะ
นะคะ เหรอคะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อคิดว่าจะไปซื้อนะคะจากอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นจากประเทศจีนแดงเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ
อืม
อาจจะแบบว่าโดนหลอกได้นะคะ แล้วก็มีของประเทศอะไรอีกนะคะ
มีเกาหลีค่ะ
เกาหลี อันนี้เนี่ยไม่ดีที่สุดหรอคะ เพราะว่าเห็นเวลาคนที่อยากจะไปศัลยกรรมนะคะ ก็มักจะเดินทางไปเกาหลี
เกาหลีค่อนข้างดีแต่ว่าฤทธิ์จะอยู่ได้เอ่อน้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าอเมริกาแต่ราคาก็จะถูกกว่า
อืม อืม นะคะ ราคาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ
ใช
ถ้าถ้าอเมริกานี่
่
the best เลยใช่ไหมคะ number one ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ
ใช่
ท่านไหนที่เอ่อสนใจนะคะ อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากข้อมูลที่เอ๊ถามคุณหมอไปแล้วนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสดๆในรายการได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างๆนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่เราเปิดรับสายโฟนอินอยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า Botox มีเยอะแยะมากมายตามท้องตลาดเต็มไปหมดนะคะ ต้องบอกเลยว่าเอ่อปัจจุบันเนี่ยมันมีขายตามท้องตลาดเยอะไปหมด
ใช
อันนี้เนี่ยมีข้อแนะนำอะไรให้กับคนที่กำลังคิดจะไปซื้อตามท้องตลาดไหมคะ
่
แบบซื้อมาให้คุณหมอแบบอ่าทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าไปตามเอ่อโรงพยาบาลที่มีหมออยู่นะคะ
ค่ะ
คือตามโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยจะใช้ของที่แท้แน่นอนมีรับรองมาตรฐานแน่นอนแต่ถ้าไปซื้อมาเองจากอินเทอร์เน็ต
อืม ค่ะ
หมอคิดว่าไม่น่าจะมีหมอคนไหนกล้าที่จะ
ทำให้
ทำให้ใช่เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันบริสุทธิ์ไหม
อืม อ๋อ กลัวแบบทำออกมาแล้วแบบมาเบี้ยวหรือผิดรูป
สารมันเป็นยังไง ใช่ใช
หรือว่ามีตกค้างเนี่ยจะมาโทษคุณหมอ
่ ใช่ ใช่
อ๋อโอเค
มันเป็นอะไรที่อันตรายต่อทั้งคนไข้แล้วก็ต่อทั้งตัวคุณหมอเอง
ค่ะ นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาถามจากคนทางบ้านบ้างดีกว่าค่ะ ที่โทรมาสอบถามกับเรานะคะว่าเขามีปัญหาอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
สวัสดีอ๋อยจ้า
คุณอ๋อย
จ้าอ๋อยอ๋อย
อ๋อ คุณอ๋อยนะคะ คุณอ๋อยโทรจากจังหวัดอะไรคะ
จ้า อุบลจ้า
อุบลนะคะอายุเท่าไรแล้วคะเนี่ยต้องถามก่อน
จ้า สามสิบค่ะ
สามสิบ เหนาะ ๆ สามสิบ ยังแจ๋ว
ค่ะ <laughs> จ้า
<laughs> อายุ สามสิบ นี่แสดงว่าจะต้องมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยต่าง ๆ แล้วใช่ไหมคะ?
อืมนั่นติล่ะฉันว่าโอ้ยอยากงามคืออันพิธีกรน่ะนะพี่เอนั่นน่ะแล้วก็คุณหมอนั่นน่ะ
อืม ค่ะ
เฮ็ดจังไดคือสิงามคืออันพี่เอนั่นนะผิวก็ขาวหุ่นก็ดีโอ้ยหน้าก็เรียวโอ้ยอยากงามเนี่ย
โอ้โฮ แสดงว่าไฟสตูดิโอดีจริง ๆ เลยนะ บอกว่า เอ๊ะ ผิวขาวน่ะ
อื
<chuckles>
มเคยฟังนั่นนะอันรายการนี้ดีดีว่าเคยฟังเพิ่นให้ความรู้ทั้งผิวขาวเพิ่นว่า ก็เลยอยากงามอืมคุณสามีเพิ่นติเตียนมาบอกว่างามเลยก็เลยอยากอยากงามขึ้นนั่นนะมัดใจสามียังว่า
ค่ะ <chuckles> อ๋อ อยากจะงาม อยากจะสวยเพื่อมัดใจสามี
จ้ามันติล่ะโอ้ย
แหม <laughs> อะ นะคะ วันนี้ก็อยากจะรู้อะไรถามกับคุณหมอปาล์มได้เลยนะคะ
จ้ากะพอดีว่าอันอยากหนาเลี้ยวนั่นนะวิตามินหนาเลี้ยวที่มันโฆษณาว่าอันว่าหนาเลี้ยวแบบบ่ต้องฉีดนั่นนะมันปรับยกกระชับหนาได้อีหลีบ่เหรอ
อ๋อ พวกวิตามินใช่ไหมคะ ตามโฆษณา
จ้า
ณ ปัจจุบันเนี่ยมีนะคะ ล่าสุดเลยเป็นแบบว่า เอ่อ เป็นวิตามินบำรุงช่วยปรับรูปหน้าให้หน้าเรียวกระชับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปรับแบบว่า Botox เข้าร่างกายเลย
อืม
อันนี้เนี่ยจะเห็นผลไหมคะ
โอ้
คุณหมอเห็นผลได้จริงไหมคะ?
เอ่ออันนี้หมอคิดว่าโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเห็นผลได้แต่อาจจะนาน
ใช้เวลา
ใช
มันเห่มือนกับการ วิธีการตบกระชับหน้าเนาะนะคะ
ใช
ที่ ที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฮิตกันมาก
่
ๆ ก่อนที่เราจะรู้จัก Botox กันอะนะคะ
ใช
ก็เหมือนกับเป็นการตบ
่
ๆ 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 ตี ๆ ๆ ๆ หน้านะคะ ซึ่งคนที่ไปรับการตบมาเนี่ยก็ค่อนข้างเจ็บนะคะ จริง ๆ แล้ว ให้เพื่อนตบให้ก็ได้ <chuckles> นะคะ <chuckles> เพราะหน้าบวมกันไปเลย เอ่อ อันนี้ก็ ก็ ก็ค่อนข้างจะเป็นการดูแลอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับ
ใช่แต่อาจจะค่อนข้างใช้เวลานานใช่เพราะว่าถ้า
ค่ะ
Botox อย่างที่หมอบอกว่าหลังจากรับไปปุ๊บสี่วันเห็นเห็นเริ่มเห็นผลเลยใช่
อือฮึ เห็นผลทันที นะคะ
ใช่หนึ่งสัปดาห์เริ่มมีคนทักแน่นอน
อืม ค่ะ เอ๊ว่าพวกวิตามินบำรุงพวกนี้เนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของการแบบว่าทำให้หน้าตึงมากกว่าแบบว่ากระชับรูขุมขนใดๆอย่างนี้นะคะก็มันจะมีพวกเซเซรั่มที่จะช่วยแบบว่า
ใช่
Botox อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ว่ามันน่าจะเห็นผลในระยะยาวนะอาจจะดีขึ้นแต่ว่าก็ไม่รวดเร็วทันใจเหมือนการได้รับ
อ๋อ
Botox นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเอาเราเราเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิได้ผลเร็วกว่านั่นนะฉีดได้บ่
เออ
ฉีดดีบ่
ก็จะทำดีไหมคือแบบว่ากลัวนะคะกลัว
จะทำ Botox ดีไหม
ใช่
อันนี้หมอแนะนำว่าให้เข้ามาประเมิน
ค่ะ
ให้ให้ให้หมอประเมินดูหน้าก่อน
ค่ะ
เนาะแล้วก็เดี๋ยวหมอจะอธิบายเรื่องความเสี่ยง
อือหือ
หรือว่าขั้นตอนในการทำ
ค่ะ
เนาะเผื่อว่าเอ่อคุณอ้อยจะสนใจ
ค่ะ
อืม
ก็แบบว่าเข้าพบแพทย์
ใช
ดีก่ว่านะคะ
ใช่
อืม
อ๋อ
ค่ะ
โอ้เราเรายากินนี่มันได้ผลอีหลีแม่นบ่
อ๋อเพราะแบบว่ายารับประทาน ยากินมันได้ผลดีจริงๆไหมคะคือแบบว่า
อ๋อ
ปัจจุบันมันมีเนาะที่ขายในอินเทอร์เน็ตเคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่ที่ที่เอ๊แบบเคยเจอเพื่อนมาแล้วก็เอ่อเพื่อนก็ไปสั่งแล้วก็รับประทานนะคะก็ไม่มี
ค่ะ
อืม
การเปลี่ยนแปลงอ่ะก็ก็
อืม
อ๋อ
ก็นานนะคะก็ยังไม่เห็นผลนะ แล้วก็มันอาจจะมีผลเสียในเรื่องของมาตกค้างในตับแล้วก็ทำให้ผิวหมองคล้ำได้บางทีหน้าคุณอาจจะเรียวแล้วก็เอ่อการที่มีสารเคมีมาตกค้างในร่างกายเนี่ยมันก็ทำให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยเหี่ยวด้วยนะคะ
จ้ะ อ๋อ อ๋อ
อืมอันนี้ต้องพึงระวังเนาะ
จ้ะเราในในในตัวยานี่มันมีส่วนผสมใดบ่ที่เฮ็ดให้เราเป็นอันตรายได้น่ะ
ส่วนผสมในยาที่แบบ
อันนี้
จ้ะ
ส่งอันตราย
อันนี้ต้องถามว่าที่ยาที่กินคืออะไร
อืม
ใช่เพราะว่ามันมีหลายตัวเรา
อ๋อ
ค่ะ
ก็ไม่ทราบว่ายาตัวนี้ที่ที่คุณอ้อยกินเนี่ยคือตัวไหน
ค่ะ
เนาะอันนี้ก็บอกบอกไม่ได้
อืม
อ๋อจ้ะ
ต้องพิจารณาแบบว่าตะยาแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิด่ที่ที่คุณอ้อยไปแบบคุณอ๋อยเนี่ยไปตะไปหาซื้อมานะคะว่า
ใช
อ๋อ
จริงๆแล้วมันแบบว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็มันชื่อตัวยาอะไรจะได้รู้ว่าส่วนผสมส่วนประกอบข้างในนั้นเนี่ยมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ
จ้ะ อ๋อจ้ะ อ๋อจ้ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ว่าเป็นอย่างเด้อ <chuckles>
โอ้ยจั่งสิได้งามคือคุณหมอจักเทื่อโอ้ยแล้วก็พิธีกรยังวะ
งามขนาดงามคักๆ <laughs> เออ
เอ อจังซั่นติล่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อสนะเด้อ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสายจากอุบลราชธานีนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีวิธีหลากหลายวิธีนะคะที่จะช่วยทำให้หน้าเรียวมันก็มีนวัตกรรมไม่ได้ชื่อไม่ได้เรียกว่านวัตกรรมแต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ เอ่อ คนนู้นคนนี้แบบไปนำเข้ามานะคะ
อืม
หรือไม่ก็ เอ่อ ผสมหรือทำอะไรกันขึ้นมาเอง
อืม
นะคะ ในเรื่องของแบบวิตามิน การดูแลหน้าการนวดห่น้ากระชับหน้าหรือเป็นเซรั่ม
ใช
หรือจะเป็นในส่วนของยารับประทานนะคะ อันนี้เนี่ยก็มีให้เห็นตามท้องตลาดทั่วไป แต่เอ๊ะว่ามัน มัน มันให้ฤทธิ์ต่างกันจาก Botox เนาะ ซึ่งใน ในความคิดของคุณหมอนี่คุณหมอคิดว่า Botox เนี่ยดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ <chuckles>
คือจากประสบการณ์ของตัวเองก็คือคนที่มาได้รับการเอ่อรับสาร
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Botox ก็คือเห็นผลแล้วก็พอใจใช่
ค่ะ ทันที อืม
ไม่ถึงกับทันทีแต่สี่วันเนี่ยเห็นผลใช
ค่ะ อืม แล้วก็
่
เอ่อ หน้าแบบเข้าที่ด้วยนะนะคะได้รูปได้รอย
ใช่
ไม่จำเป็นต้องแบบไปรับประทานยา แล้วก็รอไปเถอะค่ะ สี่ห้า เดือน ก็ยังไม่มานะคะ
ใช่
อา นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับสายต่อไปกันเลยดีกว่านะคะว่า เขามีปัญหาอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอและคุณหมอปาล์มครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอะไรเอ่ย
ปอนครับ
คุณปอน
ครับผม
จากจังหวัดอะไรคะ
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีนะคะ คุณปอนอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม อ่ายังไม่แก่ครับสามสิบแปดครับผม
ยังไม่แก่แล้วบอกนำก่อนเลยนะคะว่ายังไม่แก่นะคะ อ่า สามสิบหกใช่ไหมคะ
ครับผม สามสิบแปดครับ
สามสิบแปด อ่ะ สามสิบแปด มีปัญหาอะไรคะวันนี้
ก็คือว่ามันเริ่มมีริ้วรอยแล้วครับแต่เลยจะถามว่าถ้าสมมุติว่าอยากทำ Botox ลดริ้วรอยครับจะฉีดบริเวณใดอยู่ได้นานที่สุดครับ
ค่ะ อ๋อ จะรับ Botox บริเวณใดดีที่จะอยู่ได้นานที่สุด
ใช่ครับผม
อืม อันนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการรับ Botox เนี่ย มันก็มีหลายจุดในหน้าของเราจุดไหนที่มันอยู่ทนนานที่สุดคะ
ถูกต้องค่ะ จริงๆแล้ว Botox นี้ขึ้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลย
อ๋อ
ใช่คือขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อของแต่ละคน
ครับ
ค่ะ
บริเวณที่จะรับสารได้ก็จะมีบริเวณหน้าผากบริเวณเอ่อรอยตีนการอบดวงตาเนาะ
ค่ะ ร่องน้ำหมาก
ครับผม
ใช่แล้วก็เอ่อตรงคางแล้วก็ตรงกราม
ครับ
ค่ะ
ใช่คืออันนี้แล้วแต่เลยค่ะต้องต้องถามว่าเอ่อมีปัญหาตรงไหนมากที่สุด
อืม อืม
อ่าตรงส่วนหน้าผากครับผม
หน้าผาก เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบแบบเลิกแบบว่าเอ่อ
อ่า
ขมวดคิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าเลิก
ก็
ใช่
คิ้ว
จะมีคือหน้าผากก็จะเป็นแบบชั้นชั้นชั้นเหมือนแบบ
ครับผมใช่
อือฮึ
ว่าเอ่อ เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ <chuckles> เป็นบรรทัด
อื ม
ใช่
เลย อ่า
คืออย่างที่หมอบอกไปฤทธิ์มันจะอยู่ได้ประมาณหกเดือนขึ้นไปอยู่แล้วแต่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่คนถ้าเราแสดงสีหน้ามาก หรือว่าเอ่อหรือว่าเอ่อขมวดคิ้วบ่อย
ค่ะ
โอเคมันก็อาจจะลดลงจากหกเดือนอาจจะลงมาเหลือสี่เดือน
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือแล้วแต่คนเลยแล้วแต่กล้ามเนื้อของคนแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ อืมนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง เอ่อ ดูที่ร่างกายของเราเองอะนะคะว่าแบบเรามีร่างกายแบบไหนกล้ามเนื้อเราเป็นแบบไหน
ใช่ ใช่ก็จะบอกเป็นคร่าวๆได้
ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะ
แล้วผมมีปัญหาแบบเรื่องเหงื่อครับออกนะครับอยู่ในห้องแอร์เหงื่อก็ออกโบท็อกช่วยได้ไหมครับ
ค่ะ เอ่อใช้ Botox เข้าร่างกายเข้าบริเวณที่รักแร้หรือบริเวณที่มีเหงื่อออกมากช่วยได้ค่ะ
ครับ
อ๋อ เหรอ อันนี้เพิ่งรู้นะคะเนี่ย
ใช่ ใช่
เพราะอะไรถึงช่วยได้อะคะ อืม มีฤทธิ์ที่แบบว่าไปกระตุ้นหรืออะไรบางอย่างเนาะ ที่ทำให้แบบว่า เอ่อ เหงื่อเราเนี่ยออกน้อยลง
ใช่มันมันไปลดต่อมเหงื่อค่ะใช่มันหลักการเดียว
นะคะ ค่ะ
อ๋อ
กับการเอ่อลดริ้วรอยก็คือไปช่วยให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว
อ๋อ โอเค
อ๋อครับผมครับเข้าใจแล้วครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีคำถามอะไรแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีนะครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนิติพงษ์
ครับ
ซี อาร์ เอ็ม นะคะ เพราะว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพความงามมาฝากเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อา นะคะ ก็เป็นเคสของคุณผู้ชายนะคะ คุณ ไม่ว่า เอ่อ คุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะที่ใส่ใจดูแลตัวเองเนี่ย ถ้ามีปัญหาในเรื่องของแบบว่ารูปหน้าหรือแม้กระทั่งผิวพรรณเนี่ย ก็พลาดไม่ได้เนาะสำหรับในเรื่องของการค้นหาวิธีการดูแล แต่อย่างที่บอกอะนะคะคุณผู้ชมคะว่า การดูแลแบบไหนเนี่ยเป็นวิธีที่ถูกต้อง และแบบไหนเป็นวิธีที่ผิด ถ้าเกิดคุณดูแลแบบผิด ๆ เข้ารับบริการแบบผิด ๆ เนี่ย ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีไปเลยก็ได้ตลอดชีวิต แต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ ตามที่มันควรจะเป็นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ ยอมเสียเงินในมูลค่าที่เยอะมากตามท้องตลาดนิดหนึ่ง แต่ว่าคุ้มค่ากับชีวิตที่จะเปลี่ยนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ดีกว่าค่ะ ช่วงหน้ากลับมาต่อกันกับนิติพล ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ
นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
ไอบอลเจล ด้วยเนื้อเจลบางเบาที่ตรงเข้าปรนนิบัติผิวรอบดวงตาได้อย่างอ่อนโยน เปี่ยมประสิทธิภาพในการเสริมสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้มากขึ้น พบกับผลลัพธ์ของผิวรอบดวงตาที่เรียบเนียน ดูมีชีวิตชีวา คงความอ่อนเยาว์ตราบนานเท่านาน
นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
หากคุณคือสาวสวยหนุ่มใส แห่งวัยทีน ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็พบแต่ความน่ารักซะ เราชาวคิ้วคลับ ขอเชิญทุกความสวยใส ร่วมโพสต์ เม้นต์ แชร์ ภาพถ่ายคิ้วคิ้วพร้อมโปรไฟล์ส่วนตัวส่วนตัวมาที่ Facebook มาร่วมเป็นหนึ่งในหลายหมื่นคนกับกิจกรรมดีๆ และสิทธิประโยชน์มากมาย อาทิเช่น รับไปเลยค่ะ gift voucher เสริมความงามจากนิติพล โอกาสในการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าจากทางนิติพล โอกาสในการร่วมงานกับรายการ Cute Club ทางช่อง NitiponChannel ร่วมกิจกรรมสำคัญตลอดทั้งปีกับทางนิติพล และอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งโอกาสในการก้าวขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์ชั้นนำของประเทศกับนิติพล และทุกความสวยที่นี่เป็นไปได้ คุณพร้อมหรือยังที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเราชาว Cute Club ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook และรายการ Cute Club ทางช่อง NitiponChannel เพราะคุณอาจเป็นหนึ่งในหลายหมื่นคนที่ได้รับการคัดเลือกจากทางแฟนเพจมาออกอากาศในรายการ Cute Club เพื่อแสดงความ cute ให้โลกเห็นในแบบคุณ มาร่วมค้นหาความ cute ในตัวคุณได้ที่นี่ คลิกเลย Cute Club คลับที่ทุกคนดูดีได้ในสไตล์คุณ
นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
Turn Around Mask สู่ขั้นตอนการปรนนิบัติผิวหน้า เพื่อลบเลือนริ้วรอยร่องลึก ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิว อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ให้ผิวเนียนนุ่มดูอ่อนเยาว์
นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
สนับสนุนรายการโดย Night Cream
กลับมาในช่วงท้ายรายการกับนิติพล ซี อาร์ เอ็ม นะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่เริ่มต้นรายการมาจนท้ายรายการวันนี้เนี่ยเนื้อหาในรายการของเราเนี่ยพูดถึงเรื่องของสาร Botox นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคุณแล้วก็มีโทษอย่างไรบ้างวิธีเข้ารับสาร Botox ที่ถูกต้องนั้นควรจะทำอย่างไรวิธีการดูแลรักษาควรทำอย่างไรนะคะวันนี้เนี่ยได้ให้ข้อมูลรายละเอียดไปแบบมากพอสมควรนะคะจากคุณหมอปาล์มด้วยนะคะและวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะเอมีแนะนำค่ะกับ Botox นะคะถ้าเกิดว่าใครกำลังสนใจค่ะกับนี่เลยนะคะราคาเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นและก็เป็น Botox ที่ได้รับคุณภาพมากๆนะคะการันตีเลยเพราะว่าเป็นสถาบันที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือนะคะยาวนานมากๆใครที่สนใจนะคะสามารถไปรับ Botox ได้เลยค่ะที่นิติพลทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยล่ะค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราให้คุณหมอปาล์มนะคะทิ้งท้ายในเรื่องของการ Botox นะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านเป็นแฟนรายการของเราสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะ
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะเรื่อง Botox นะคะแนะนำว่าให้ไปพบผู้เชี่ยวชาญเนาะเพื่อดูรูปหน้าก่อนนะคะอย่าเพิ่งซื้อตัวยาที่จากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากคนรู้จักมาเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเกิดผลเสียแบบแบบที่มันแก้ลำบากตาตกเอ่อปากเบี้ยวได้เนาะแนะนำว่าให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเอ่อที่เราไว้ใจ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลต่างๆ
อืม
อืม
ควรจะเข้าพบแพทย์นะคะที่
ใช่เขาจะได้บอกข้อดีข้อเสีย
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยเวลา เอ่อ เราจะ จะ จะดูว่าเราเนี่ยควรจะรับโบท็อกซ์ยังไงบ้าง
ใช่แก้ไขตรงไหน
ควรจะให้คุณหมอพิจารณา
ใช่ค่ะ
นะคะเฉพาะจุดเลย
ใช
นะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณหางตา
่
หน้าผาก ร่องแก้ม หรือว่าเป็นแบบคางนะคะ
ใช
อันนี้เนี่ยควรจะได้รับคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นใช่ไหมคะ
่ ค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และที่สำคัญค่ะ การที่เราจะรับสารอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารักตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ ยอมควักเงินจ่ายในราคาที่สูง แล้วก็ได้มาตรฐานที่ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะภาคภูมิใจในการที่จะรับสาร Botox นะคะ เข้าสู่ร่างกายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะสวย อยากจะหล่อทุกคนด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าทุกความสวยเป็นไปได้จริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับมิสเตอร์บูมค่ะ Softech นะคะ บูชาค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกับ NitiponChannel และนิติพลทุกความสวยเป็นไปได้ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ คุณหมอสุดสวยค่ะ คุณหมอปาล์มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ
ยินดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพความงาม อยากจะรู้ปัญหาอะไรนะคะ ที่นี่ค่ะมีทุกๆคำตอบให้คุณได้รับชมกันอย่างแน่นอนกับนิติพล ซี อาร์ เอ็ม สำหรับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วล่ะค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่คราวหน้านะคะ กับ เอเอ ศศิธรรวบรัตน์ และก็นิติพล ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ